กับกลุ่มสื่อมวลชนจังหวัดพิษณุโลกนะครับอุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงร่วมกับชมรมสื่อมวลชนพิษณุโลกขนเกลือห้าตันเข้าไปเสริมแร่ธาตุในโป่งธรรมชาติครับ ชาวบ้านในพื้นที่ตำบลชมพูอำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลกนะครับนำโดยคุณบุญเชิดคำแก้วประธานท่องเที่ยวทุ่งโนนสนนะครับพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงและก็ชมรมสื่อมวลชนพิษณุโลกนำเกลือที่รับบริจาคจำนวนห้าตันด้วยกันครับไปจัดกิจกรรมทำโป่งเทียมหรือว่าโป่งเกลือเป็นการเสริมแร่ธาตุในโป่งดินธรรมชาติที่บริเวณฐานแตกบ้านร่มเกล้าครับอยู่ในพื้นที่หมู่ที่สิบเอ็ดภายในอุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงกิจกรรมในครั้งนี้นะครับเพื่อที่จะให้สัตว์ป่าเนี่ยยังมีอยู่ในพื้นที่อย่างชุกชุมโดยเฉพาะช้างเก้งกวางนะครับได้ลงมาหากินตลอดทั้งปีกิจกรรมนี้ก็จะทำกันทุกๆปีแบบนี้นะครับเนื่องจากที่ผ่านมาเนี่ยชาวบ้านในพื้นที่ตำบลชมพูที่มีพื้นที่ติดกับอุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงมีปัญหาสัตว์ป่าลงมาหากินพืชสวนพืชไร่ชาวบ้านจึงเกิดแนวคิดครับว่าควรจะสร้างแหล่งอาหารและก็ถิ่นที่อยู่อาศัยให้กับสัตว์ป่าจะได้ลดผลกระทบความขัดแย้งระหว่างสัตว์ป่าและก็ชุมชนได้จึงเริ่มต้นจากกิจกรรมในการสร้างแหล่งอาหารให้กับช้างนะครับโดยปลูกไผ่ปลูกกล้วยแล้วก็ต่อด้วยการทำโป่งเกลือซึ่งปีนี้เป็นปีที่ยี่สิบสี่แล้วครับ
โดยในช่วงที่ชาวบ้านและก็เจ้าหน้าที่ได้ร่วมกันนำเกลือไปใส่ในโปร่งดินครับ ก็ปรากฏพบร่องรอยนะครับ รอยเท้าของกระทิง เก้ง แล้วก็กวางจำนวนมากที่เดินลงมากินโป่งเกลืออย่างชัดเจน ขณะที่ต้นไผ่ที่ชาวบ้านร่วมกันปลูกใกล้โป่งเกลือนะครับ นอกเหนือจากเป็นแหล่งอาหารของสัตว์ป่า โดยเฉพาะช้างแล้วนะฮะ ก็ยังเป็นแหล่งอาหารให้กับชาวบ้านในพื้นที่ แถมยังได้ผลิตผลนะฮะจากป่าอาทิเห็ดโคนจำนวนมากครับที่มีการขึ้นตามจอมปลวกอีกด้วยครับ